สวัสดีครับ FC แม่น้ำหนึ่งทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยแม่น้ำหนึ่งนะครับประจำวันที่1 พฤศจิกายน 2563นะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับทุกท่านนะ
น่าไปดูนะ เบิดว่า
7แล้วก็5นะครับทุกท่านนะเลขเด่นนะ7นะครับแล้วก็5นะครับผม
แต่ในเครื่องอันนี้เลยโอ้ยมันมาโอ้ย
ฟัน5นะครับทุกท่านนะสำหรับวิ่งรูดนะครับ ตัวเน้นนะครับทุกท่านนะ
มันหน่อย
ตัวเน้นนะครับทุกท่านนะ ตัวเน้นนะครับ75นะครับทุกท่าน
ว่า
76นะครับ
981 981
ตัวเน้นนะครับ75และ76นะครับทุกท่านนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวเจาะนะครับทุกท่านนะมีทั้งหมด5ชุดนะครับรวมเลขเบิ้ลด้วยนะครับทุกท่านนะ56นะครับทุกท่านตัวแรก
นะ
มา
53นะครับตัวที่2ท่าน63นะครับ37นะครับ77นะครับทุกท่านนะ
ว่าอันนี้ว่า918เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์นะครับทุกท่านนะมีแนวโน้มเลขเบิ้ลจะออกนะครับทุกท่านนะ ให้เลข3ตัวนะครับ3ชุดนะครับทุกท่านนะ756นะครับทุกท่านนะ
ปูนเนี่ยขนาดนี้ จะไปสามด้วย
757นะครับทุกท่าน และ767นะครับทุกท่าน767นะครับ เดี๋ยวผมวิเคราะห์แยกให้นะครับทุกท่านนะในแต่ละรอบนะครับทุกท่านนะ รอบแรกก่อนนะครับทุกท่านนะรอบพิเศษนะครับ ผมแยกให้นะครับ75นะครับทุกท่านนะ76นะครับ และ77นะครับทุกท่าน รอบปกตินะครับทุกท่านนะ65นะครับทุกท่าน63นะครับ และ67นะครับทุกท่าน VIP นะครับทุกท่านนะ VIP นะครับผมแยกให้นะครับทุกท่านนะ73ครับทุกท่านนะตัวแรก56นะครับ และ53ครับทุกท่านนะ โอเคนะครับทุกท่านนะก็ครบแล้วเนาะ ผมขออวยพรนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ